สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาทดสอบเจ้าแผงตัวนี้นะครับเจ้าบอร์ดตัวนี้นะ เรียกว่าบอร์ด PV หรือว่า MPPT นะครับ บอร์ดนี้มีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรนะครับ บอร์ดนี้ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่รับแรงดันไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าแผง PV เรานะ ก็อยู่ประมาณสัก 120 จนถึง 450 โวลต์นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ผมวงไว้ตรงนี้ก็จะมีวงจรก็คือตัวนี้แหละนะครับ อันนี้ทะลุไปแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจร switching ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่ boost up แรงดันไฟขึ้นนะครับ จากไฟ 120 ให้อยู่ที่ประมาณสัก 380 โวลต์ถึง 400 โวลต์นะครับ แต่ถ้าสูงมากกว่านั้นก็จะไม่ boost แล้วนะครับ การที่ boost ไม่ boost นี่ก็จะอยู่ที่ MCU นะ ก็จะมีสาย MCU เสียบเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ ทำหน้าที่ control ให้ชุดนี้ทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็น IGBT นะครับ 2 ตัวนะ แล้วก็ไดโอดให้ทำงานทำหรือไม่ทำ boost หรือไม่ boost อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นส่วน soft start ครับ ก็คือส่วนนี้นะ ส่วนนี้ซึ่งผมได้ ทำคลิปไปแล้วนะครับ ในการทดสอบตรวจสอบนะครับ ในเบื้องต้นนะว่าเราจะ ทดสอบแล้วก็เวลาซ่อมจะซ่อมยังไงนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายหรือจะอาจจะเป็นส่วนที่ 1 เลยก็ได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็น switching ที่รับแรงดันจากไฟบ้านหรือว่าการไฟฟ้านะครับ จะเข้าตรงนี้แหละนะครับ การไฟฟ้าตรงนี้นะ เป็น 220 โวลต์แล้วก็ผ่านไดโอดผ่าน switching ตรงนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟ 150 กว่าโวลต์นะครับ จ่ายมาให้กับตัวนี้แหละนะครับ จ่ายให้กับแรงดันตัวนี้นะ แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปที่ ชุด main switching อีกทีหนึ่งนะครับ อันนั้นเราไม่ว่าถึงนะครับ คราวนี้ในคลิปนี้จะทำอะไร คราวนี้เราจะทำอะไร ก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะซ่อมบอร์ดตัวนี้นะครับ ซ่อมบอร์ดตัวนี้เอามาซ่อมศึกษานี่แหละนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็ซ่อมไปเรียบร้อยแล้วก็ทำงานได้นะครับ เราไปทดลองจริงแล้วก็โอเคทำงานได้นะครับ แล้วก็เหลือส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือส่วน MPPT นี่แหละนะครับ ตัว boost เนี่ย ผมก็ตั้งคำถามว่าถ้าผมซ่อมแล้วเนี่ยผม จะทดสอบยังไงนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาไปต่อกับเจ้าตัวบอร์ดหลัก หรือไม่ต้องไปต่อให้มันครบอะไรประมาณนี้นะ ผมก็พอดีว่าผมมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ก็มาทดลองแกะๆเล่นๆดู หลังจากที่ทำโปรเจกต์นี้ไปเรียบร้อยเนี่ยก็ตัวนี้ช็อตไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ช็อตไปตัวหนึ่งก็ได้ข้อควรระวังในการทดสอบนะ คราวนี้ครับ ผมก็จะปล่อยแรงดันเข้ามา ผมจะปล่อยแรงดันเข้ามาอยู่ที่ 12 โวลต์หรือเท่าไหร่ก็ได้ แต่แนะนำอยู่ที่ไฟต่ำๆสัก 10 12 โวลต์นะครับ ปล่อยเข้ามา 12 โวลต์ แล้วเราก็จะทำการ boost ขึ้นนะครับสั่งให้ตัวนี้แหละทำงานนะครับ ให้ boost ขึ้นนะ ก็แรงดันขาออกจะมากกว่า 12 โวลต์ อาจจะเป็น กี่โวลต์ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเข้า 12 ก็ต้องออกมากกว่า 12 โวลต์ก็ถือว่าบอร์ดนี้ทำงานได้ประมาณนี้นะ โดยที่ไม่ต้องไปต่อบอร์ด MCU โดยไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ซึ่งพระเอกของเราก็จะอยู่ในตัวนี้นะครับ พอดีว่าตัวนี้ เป็นตัวที่ผมซื้อมานานนานมากนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่สร้างสัญญาณพันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสัญญาณพันแบบไหนนะ จะปรับความถี่ได้ ปรับค่า duty cycle ได้นะครับประมาณนี้แหละ ปรับความถี่ ปรับค่า duty cycle ได้นะครับ ก็ทำการต่อนะครับ ต่อเข้าไปที่จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือขา gate แต่ละตัวนี่แหละ จะมี IGBT 2 ตัวก็ต่อที่ก่อนที่จะเข้าขา gate นะครับ ก็จะผ่านจาก opto ตัวนี้ ผ่านจาก opto ตัวนี้ครับ opto ตัวนี้นะ opto ตัวนี้ก็ขาที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ขาที่ 5 ที่ 6 นะครับ ขาที่ 6 ที่ 7 นะ อยู่ขาตรงกลางนี่แหละครับ วัดเอานะ จากนั้นนี่ครับ2เส้นเนี่ย2เส้นตรงนี้2เส้นตรงนี้ก็เป็นสัญญาณพันครับ เข้าที่ gate drive แล้วก็มาที่ขา gate แต่ละตัวนะ ก็เอาสัญญาณเข้าขา gate นั่นแหละโดยประมาณนั้นนะครับ คราวนี้ ผมจะปล่อยแรงดันเข้ามาครับ ลองดูนะ จะเป็นยังไงลองดูกันเลย ผมจะปล่อยแรงดันเข้ามาก่อน ปึ้งเข้าไปนะครับ ตอนนี้แรงดันเข้าอยู่ที่ 12 โวลต์ 12 โวลต์นะ ตอนนี้ผมวัดที่ขาออกนะครับ ขาออกตรงไหน ก็คือจุดนี้นะ นี่ขั้วบวกตรงนี้ บวกกับลบตรงนี้ครับ ลบตรงนี้กับตรงนี้เป็นลบเดียวกัน แต่บวกตรงนี้กับบวกตรงนี้คนละบวกกันนะ เขามีไดโอดบล็อกไว้อยู่ ไอ้ตัวนี้บล็อกไว้อยู่นะครับ ตอนนี้วัดตรงนี้แหละ วัดตรงนี้ก็เหมือนกับวัด capacitor ขั้วบวกลบ C ตรงนี้นะครับ มี 12 โวลต์ครับ 12 โวลต์นะ คราวนี้ผมจะเปิดสัญญาณพันเข้ามา พอเราเปิดสัญญาณพันเข้ามาเสร็จเนี่ย ไฟตรงนี้จะขึ้นอยู่ประมาณ 13 โวลต์ ก็ถือว่าทำงานได้แล้ว ไม่ต้องไปทดสอบอะไรมากไปกว่านี้ ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าจะทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าทดสอบผิดนะครับ ตัวนี้ก็จะช็อตนะครับ แต่ก็จะไม่รุนแรงอะไรมาก ผมลองดูหลายๆรอบแล้ว มีช็อตอยู่รอบเดียว เพราะผมปล่อยไฟเข้าไปเยอะนะครับ อ่ะ คราวนี้ 12 โวลต์นะ ผมจะเปิดตัวนี้ให้มีไฟนะ แล้วก็ดูที่มิเตอร์ตัวนี้นะครับ3 2 1 ปื๊ดเข้าไป เปิดเสร็จนะครับ อยู่ที่ความถี่ 93เริ่มพุ่งขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยเพิ่มพุ่งขึ้นแล้วนะ เขาจะพุ่งขึ้นไปจนถึงประมาณ 13 โวลต์เท่าที่ผมทดสอบดู 13 โวลต์หน่อยๆประมาณนี้ครับ13 โวลต์จุด55 อันนี้ทดลองแค่นี้ครับ ถือว่าบอร์ดนี้ทำงานได้แล้ว ปล่อยเข้าไป 12 แต่แรงดันออก 13.55 ถือว่าทำงานได้นะครับ คราวนี้ครับ ผมจะปรับค่า duty cycle ของเขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ duty cycle อยู่ประมาณสัก 81 นะครับ ปรับขึ้นไปเลย ปรับขึ้นไปถึง 100 แล้วก็กดถอยลงมานะครับ ทำไมต้องกดถอยลงมาก็คือผมขึ้นไปถึง 100 นี่ไอ IGBT นี่เขาจะทำงาน on ยาวเลยครับ พอ on ยาวเสร็จเนี่ยจะช็อต ประมาณนี้ครับ แต่ก็มีเวลาให้เราปรับอยู่ ลองดูนะ ผมจะพุ่งขึ้นไปถึง 100 แล้วก็ ดันลงมานะครับปื๊ด100 ดันลงมาครับคราวนี้ เนี่ยครับ ไฟ 48 โวลต์ จากเมื่อกี้ 13 โวลต์ขึ้นเป็น 48 โวลต์นะครับ ถ้าเขาพุ่งขึ้น 100 เสร็จแล้วเราดูที่มิเตอร์ก็ได้ ถ้าแรงดันขึ้นปั๊บเราก็รีบถอยลงมา อย่าให้เขาเปิด on นานเกิน มันจะช็อตประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่พังครับ แต่ก็ไม่พังนะ อ่ะลองดูอีกสักรอบหนึ่งคราวนี้จะพุ่งถึงเท่าไหร่ ลองดูนะผมจะถอยขึ้นไปนะ ดันขึ้นไปจนถึงตรงนี้นะ 83 ให้เป็น100นะครับปื๊ดได้100แล้ว ดึงลงมาครับ เป็น 57เป็น 57 แล้วนะครับ เนี่ยครับ แรงดันพันเขาจะขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้ อันนี้เราเป็นพันแบบสั่งมือนะครับ ก็เลยก็อาจจะทำให้ตัวนี้ระเบิดได้ช็อตได้ แต่ไม่ร้อนครับ เพราะว่าเราใช้ไฟแค่10 12 โวลต์ 10 โวลต์นะ เอาเท่านี้ครับ เราใช้ไฟเท่านี้ หรือจะต่ำกว่านี้ก็ลองดู 10 โวลต์ก็กำลังพอดี ก็ไม่อุ่นไม่ร้อนไม่อะไรครับ ไม่อุ่นไม่ร้อนอะไร ลองดูพุ่งขึ้นอีกนะ100 100จะได้ไหมปื๊ดแล้วก็ลงครับ เนี่ยครับ ก็เป็น 63 ครับ เนี่ยก็ค่อยๆพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น เอาอีกรอบนึงอ่ะ ขึ้นเป็นอีก100นะปื๊ดขึ้นไป100แล้วก็ลงครับเราก็ลงไปแค่นี้67ก็เล่นเล่นคือเราไม่ต้องเล่นอะไรมากครับ แล้วก็ลงแค่นี้แหละ70ครับขึ้นไปแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ เราไม่ต้องเล่นนานปื๊ดขึ้นไปแล้วก็ลงครับ ประมาณนี้73แล้ว ขึ้นอีก ลงอีกครับ75 76ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละครับ ก็เท่านี้แหละครับเดี๋ยวผมจะปิด power supply ก่อนนะ ผมปิดชุดจ่ายไฟเข้านะ ผมปิดแล้วตอนนี้ ไฟเข้าไม่มีแล้วนะครับ ไฟเข้าไม่มีแล้วนะ ก็มีแต่ไฟออกเท่านั้นเองเดี๋ยวลองเคลียร์ก่อนนะ ลองเคลียร์ก่อน ถ้ามีตัวนี้ก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ทดสอบได้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปต่อบอร์ดจริง ก็ไปต่อครั้งเดียวก็จบเลยผมเคลียร์ที่ capacitor นะ ผมจะเคลียร์ที่เจ้า C ตัวนี้นะ C ใหญ่ๆตัวนี้ ผมวัดด้าน C ออกตรงนี้นะครับ เคลียร์นะจาก 75 เนี่ย ก็เหลือเป็น0นะครับ เคลียร์ไปแล้วนะ เคลียร์ให้เป็น0โวลต์ก่อนนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้ครับ ผมกด off ตรงนี้ไว้ก่อน off ตรงนี้ไว้ก่อน กด off นะ ไม่ให้เปิดสัญญาณเข้ามา คราวนี้เราทดลองบ่อยๆ ถ้าเราได้เกิดได้ซ่อมตัวนี้เราทดลองบ่อยๆครับ เราก็ ปล่อยไฟเข้ามา ผมปล่อยไฟเข้ามาปุ๊บ เปิดแล้วนะ 12 โวลต์ครับ 12 โวลต์นะ ตอนนี้ผมยังไม่เปิดครับ พอผมเปิดเสร็จมันขึ้นไป 13 โวลต์ก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว ก็ไม่ต้องมาเสี่ยง ดันตัวนี้ขึ้นตัวนี้ลงนะครับก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ เพราะว่าถือว่าทำงานได้นะผมเปิด on นะ ผมเปิด on ตัวนี้ on ให้ตัวนี้ทำงานนะ ดูที่แรงดัน 12 โวลต์ตรงนี้นะครับ 12 โวลต์นะเอา 3 2 1 เปิดแล้ว นะครับ เนี่ยเขาเริ่มพุ่งขึ้นแล้วครับ เนี่ยพุ่งขึ้นจนถึง 13 โวลต์หน่อยๆครับ เนี่ย ผมลองอยู่หลายรอบก็ได้เท่านี้แหละโดยประมาณนี้ครับเนี่ย13โวลต์ on แล้วครับ จบแล้วนะครับเนี่ย 13.49 ถือว่าทำงานได้แล้วครับเราก็ไม่ต้องไปทดสอบอะไรเพิ่มเข้าไปอีกนะครับได้แล้วจาก12เข้า13ก็ใครอยากจะลองเสียงเล่นก็ดันขึ้นครับดันขึ้นเป็นให้เป็น100นะปื๊ดขึ้นแล้วปื๊ดลงมานี่ครับได้48แล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมพยายามด้นดันเสาะหาดูนะครับ เพราะว่ามีความสงสัยว่าถ้าเกิด ส่วนมากจะช็อตใช่ไหมล่ะจะช็อตตรงนี้เข้ามาช็อตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เปลี่ยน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 เสร็จแล้วเราจะเช็คยังไงว่ามันทำงานได้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับโดยพื้นฐานผมก็ลองผิดลองถูกดูนะครับ เอามิเตอร์มาจิ้มไฟตรงนี้ก็แล้วมันก็ไม่ทำเพราะว่ามันต้องเป็นสัญญาณพันก็เลยคิดว่าตัวนี้ทำได้แต่พอปล่อยเข้าไปมันก็ไม่ได้อะไรมากเราต้องขึ้นขึ้นลงประมาณนี้ครับ ก็ใครอยากจะทดสอบใครจะลองดูก็ลองนะครับลองดูนะแต่ย้ำว่าไฟแค่12โวลต์นะไฟ10โวลต์นะครับ10 12โวลต์ป้อนเข้ามาไม่ต้องป้อนไฟเยอะนะครับเนี่ยไฟยังค้างอยู่นะก็ต้องเคลียร์ไปนะครับเคลียร์ไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ อันนี้บอร์ดที่ใช้งานได้จริงครับซื้อมาใหม่ๆเลย แล้วก็ช็อตนะผมทำช็อตไปผมปล่อยไฟเข้ามา30โวลต์แล้วครับปื๊ดขึ้นรอบเดียว ปึ๊กไปตัวหนึ่งนะครับช็อตไปตัวหนึ่งนะก็เลยถอดออกเลยนะอันนี้เป็น IGBT ครับเบอร์60แอมป์ได้นะครับเบอร์มากับเขา50อันนี้ผมใช้60ไปเลยนะครับ ก็ปล่อยสัญญาณเข้าไปตรงไหนคราวนี้ อันนี้เป็น ground อันนี้เป็นลบ C นะครับอันนี้ก็เป็นขานี่แหละครับขากลางนี่แหละขากลางของ opto นี่แหละครับ อันนี้ก็คือขา1 1 2 3 4 5 6 7 6 กับ 7 ครับท่านใส่ตรงไหนก็ได้มันไม่มีไฟเลี้ยงด้านนี้จุดนี้ก็วิ่งตามสายนี่แหละครับ2เส้นตรงนี้เข้ามาแล้วก็มาที่ขา gate แต่ละตัวก็เอาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็โอเคครับขอให้ทุกท่านลองทำดูนะครับถ้าเกิดใครได้ซ่อมตรงนี้แล้วก็จะทดลองวิธีนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับอีกตัวเลือกหนึ่งว่าซ่อมเสร็จแล้วก็ทำงานได้แล้วก็เช็คได้อะไรประมาณนี้ ถ้าซ่อมเสร็จแล้วเอาไปประกอบบอร์ดไม่รู้ทำไม่ได้ทำได้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยแรงดันอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ผมลองแล้วนะอันนี้บอร์ดใหม่ๆก็โอเคตามนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ